แต่อย่าลิ้นดิ มืออย่าสั่น
ตาพ่อไง พ่อเอาเป๊กใหญ่ๆ หน่อยนะ ว่ามันจะหมดแล้ว บอกซื้ออีกแล้วเนี่ย ขวดนี้พ่อซื้อนะ ขวดต่อไปเองซื้อ
ได้ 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 <coughs> เดี๋ยวมีอะไรจะคุยด้วยหน่อย ผมปรึกษาหน่อย ผมงง
อย่าเพิ่งปรึกษาเลย กินเลย เอานิดเดียวพอ เออ
โอ้ย กินแรงอ่ะ
โอ้ย โอ้ย อย่าไปเททิ้งสิลูก มันเสียดาย
ไม่เท เออ ตาเยี่ยม
โอ้ย
ผมงงมากเลย
งงอะไร
อ่ะ ตาเยี่ยม เตรียมจินตนาการตามผมนะ มันมีหมาตัวหนึ่ง มันวิ่งข้ามถนนปุ๊บ มันไปเจอสามแยก
จินตนาการอะไร
ไอ้คือคิดตามผม ไม่คิดตามผม มันวิ่งไปตามทางปุ๊บมันเจอสามแยก
เจอสามแยก
ซ้ายเป็นกระดูก ขวาเป็นปลา ไอ้กลางเป็นหัวอาหาร ตาเยี่ยมว่าหมาจะเลือกกินอะไร
จินตนาการใช่ไหม
อ๋อ มันอยากกินอะไร กระดูก หัวอาหาร ปลา
ซ้ายเป็นกระดูก
อ๋อ ขวาเป็นปลา
ขวาเป็นปลา
ปลาดุกด้วยอ่ะ
ปลาดุกอีก
ปลาดุก หัวกลางเป็นหัวอาหารหมา
ไม่กิน กระดูกก็เสียดาย มาทางนี้ก็เป็นปลาดุก ปลาดุก แต่ตรงไปหัวอาหาร ก็ตรงไปโลกกินหัวอาหารอร่อยที่สุด เพราะว่ามันเป็นหัวอาหารใช่ไหม มีโปรตีนอะไรมันอร่อย แล้วเองว่าเป็นอะไร
โอ้ย ผมไม่รู้แล้ว ผมไม่ใช่หมาเนาะ <laughs> ไงรสชาติอาหาร หัวอาหารอร่อยไหม โปรตีนสูงด้วย
อ้าว อ้าว มึงเยาะเย้ยกูนี่หว่า
ไม่เยาะเย้ย เยาะเย้ยอะไรฮะ ผมเยาะเย้ยอะไรตาเยี่ยม ถามจริง
เอา มึงบอกว่าหัวอาหาร ผมไม่ใช่หัวอาหาร
ก็ผมถามตาเยี่ยม ตาเยี่ยมถามแต่ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่หมา ผมก็ตอบแค่นี้เอง
เอา แล้วมึงให้กูจินตนาการทำไม
กวนอะไร ไม่ได้กวน กวนใครไปกวนตาเยี่ยม
กูบ่ได้ว่ากวนมึง มึงว่ากูจินตนาการตามผม มึงคือวาจั่งซั่น
ก็คิดตามคือให้ตาเยี่ยมเลือก เข้าใจไหม แอบเป็นคำถามที่ต้องมีคำตอบ แต่คำตอบผมเป็น
แล้วกูตอบให้แล้วมึง กูถามมึงขึ้นแล้วมึงก็เอาน่ะ มึงหัวเราะเยาะเย้ยกูอีกบักห่านี่
ไม่
กูว่ามึงต้องสิแตกเลยเหรอกูอะ มึงว่ากูหมาติ
ไม่ได้ว่า ผมว่าตอนไหนยังไม่พูดว่าเต้นเป็นหมาเลย
มึง กูถามมึงขึ้น มึงคือบ่ตอบบ่ได้ เอ้า
ตอบอยู่ก็บอกผมไม่ใช่หมา ผมไม่รู้
เอ้า แล้วมึงให้กูจินตนาการเฮ็ดหยังบักภาคนี่ มึงว่ากูหมาเฮ็ดหยัง มึงว่ากูเป็นหมาเฮ็ดหยัง
ว่าตอนไหนผมบอกตาเยี่ยมหน่อย
มึงอย่ามาเว้า
ผมบอก
มึงบอกว่า มึงว่ากูเป็นหมา
ผมมีคำถามว่าตาเยี่ยม ซ้ายกระดูก ขวาปลาดุก กลางหัวอาหาร
โอ้ย
หัวอาหารเลยเนาะ
มาเถียงกัน
เยี่ยมเลือกนะ จริงไหม
เอ้า
นี่ กับแกล้มนี่ ฟ้าวกินนี่
มันว่าพ่อเป็นหมา
ว่าตอนไหนไม่ว่าเป็นคำถาม เอ้ย
เร็ว
คำถามต้องมีคำตอบ
เศร้า
มันว่าพ่อเป็นหมาน่ะ
ยังไม่ว่าเลย เอ้า ไป เอ้า ที่แตกนะ โอ้ย กิน พูดผิด
<laughs>
โอ้ย
ข้าแต่กัดกันอยู่ดอก ผู้ใดเป็นหมาก็เป็นผู้นั้นล่ะ เป็นทั้งสองคน
บ่ต้องเถียงกัน ปาดโธ่ มึงมาเก่าหลาย โอ้ เป็นเธอทั้งสองคนวันนี้แม่
โอ้ย ผมก็ตอบอยู่ชัดเจนแล้วว่า ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่หมา จริงไหม
กู
แล้วตาเยี่ยมตอบอะไร หัวอาหาร <laughs> เฮ้ย ผมจำคำตอบนี้ได้ หัวอาหารมีโปรตีนและมีประโยชน์มาก
เอาคิวมึงเหรอ
แคลเซียม
มึงบ่ต้องสิแตก
โอ้ย ตายดู อ๋อ หมดพอดีด้วย
กูบ่เอาแล้ว
อือฮะ
มา นั่น อันนี้ก็ไหว้ตั้งแต่หัวเหือมพุ้น
เอากระเทียงกันเนาะ
เอา ยับเข้ามาลูก ยับเข้ามาดิ ยับเข้ามา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel จ้า
ครับ มื้อนี้ลูกสาวเฮ็ดหยังมานี่
ปลาหมึก
ปลาหมึกราดพริก ดีมากลูก
ตายแล้ว คำถามเป็นปลาดุกเนาะ ไม่ใช่ปลาหมึก เอ้อ
โอ้ย พอเถอะ กินเนี่ย
มาครับ มา
โอ้โห
เองไม่ต้องหัวพ่อกิน เองกินตัวไปเลย พ่อชอบหัว
หัวอยู่ไหน
นี่ไงหัวมันนี่
อ๋อ
นี่เองกินตัวมันไป สิแตกตัวไปเลยเนี่ย มึงอย่าไปกินหัว หัวของพ่อ
โอเค โอเค
อีหล่ากินหัวครับพอ
อือหือ โอ้ ตาย
เองกินโตเข้าไป เนอะ สมควรอย่างนั้นแล้ว
โอ้ มีไม้จิ้มฟัน
บ้าโถ มันก้าวร้าวอีหลีมาว่าพ่อเป็นหมา
ว่าตอนไหน ร้อนตัวไปเอง มันเป็นคำถามที่มีคำตอบแล้วแต่เขาจะตอบอะไร ให้ตอบเลือก อุ้ย เลือกตอบอะไร
อุ๊ย ตกดินกินได้ ตกหายก็กิน กูเช็ดออกก็ได้วะ นี่ผู้ใดเนี่ยเห็นบ่
ไม่มีหรอก
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเลยเนาะ เออ ไม่มี เอ้ย จำเลยกู
เก็บเป็นความลับแล้วกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมนะ ผมพูดอะไรนะ ผมลืม
มึงว่ากูเป็นหมา
อ๋อ โอเค จำได้ด้วย ลืม ลืมจริงเมื่อกี้
บักจังไรไง บักอัปปี สุดยอดเลยลูก แซ่บ อยู่ไหน จำทางพ่อ อย่าไปจำทางมัน สั่งมัน คนจังสันจะไปนี่มัน
ฟังหาที่แตกยัง
คนอัปปี
ผมดีต่างหาก
ปาดทั่วมันมาล่อว่ากูเป็นหมา จินตนาการไปด้วยว่าซั่น กูจินตนาการกับมัน มันบอกกูจินตนาการ กูจินตนาการ
ไม่ไหว คิดตามจินตนาการตาม
แซ่บพี่น้อง
เออ แต่เยี่ยม แล้วก็มีอย่างหนึ่ง
มึงไม่เว้ย
อ้าวเหรอ เออ ลืม โทษที ไอ้นั้น ผมจะบอกว่า
มึงเอาหยัง มึงเอาหยัง ว่ามา
อันนี้มีแค่สองทางแล้ว
กูว่าสองทางแล้วมึง กูไม่เป็น กูไม่รู้
อ่ะฮะ
กูไม่รู้
ไอ้จริงแต่เยี่ยม ที่จริงแต่เยี่ยมต้องควรรู้อยู่นะ ผมจะบอกว่า เดี๋ยวแบบสองทางให้เลือก อันนี้เป็น
แล้วมึงจับทำไมสองทาง แล้วมึงจับทำไม
อ๋อ ลืมไป
มากอกกูนะ
อ๋อ โอเค ผมก็ลืมแล้ว ก็เป็นสองทางให้เลือกไง อันนี้ก็คือ
มันต้องสองทางเลย
ก็ประมาณเดี๋ยวว่าแต่เตรียมเดี๋ยว โอ้โห ตาย เนี่ย
เพิ่นเครียดเด้อครับพี่น้อง มื้อวานเนาะ เพิ่นไปสั่งอัน 399 บาท เออ ไฟโปรโมชั่น เพิ่นว่าซั่น เออ เพิ่นสั่งมา มาฮอดมันไฟของเล่น เอ้า ทำไมไม่ตรงปก ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นอันเล่นไป พี่ครับ ทำไมไม่ตรงปกครับผม เขากดแห่ให้ อุ้ย มันบล็อกผมด้วยพี่ แต่เยี่ยม มันบล็อกผม เออ เอามาสะใจคักว่า มันไปสั่งของเล่นมา
ลืมหยิบมาด้วยนะ สามอันไม่ได้เรื่องเลย
เพิ่นมีการมาถาม มันก็สว่างดีนะ แต่เยี่ยมนะ แต่เพิ่นไปเยี่ยมมัน เออ เดี๋ยวผมทดลองเย็น ไอ้มื้อคืนเนาะ เพิ่นทดลองเนาะครับเนาะ เพิ่นไปอันคุ้มต่ออยู่ข้า เพิ่นว่าแต่หมาน้อย
<laughs>
บ้านหมาน้อยฮ้องหม่องหนึ่งเนาะ โอ้ย เพิ่นว่า อุ้ย มองไม่เห็นเลยตาฟาง เพิ่นว่าซั่นเนี่ย คือว่า
สายตาพร่ามัวมาก
ใครตัวงูเห่าบ่ต่อตามึงวะ นี่แหละการวิธีสั่งอ่ะ ต้องสั่งให้รู้
อ๋อ ตายแล้ว สั่งให้รู้ใช่ไหม สั่งให้รู้
เขาบล็อกไปไง ใช่ป่ะ
บล็อกหนีแล้วไม่ตรงปกนี้เลยนะ
เห็นไหม ไม่เป็นหนังไก่
ในเฟซเหรอ
ในเพจมันนี่แหละ แล้วนะเพจน่าจะเพจซื้อมาแล้วเนี่ย
เขาเยาะเย้ยอีกได้ลูกเนี่ย เขาเฮ็ดแฮ่ๆ สะใจพอสะใจดี
ใช่ ใช่ แล้วแบบว่ามันจะเป็นแบบไฟฉายที่มาฝั่งไพศาลใช่ไหม แล้วแบบ เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวกูโดนจ้ำตานะ กูจ้ำตานะ
ลืม
เออ มึงไปจับมือลูกกูน่ะ
มันลืมตัวนะ มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ
จังไร
น่ะ <laughs> เออ ไม่ได้ตอบ
โอ้ย โอ้ย แซ่บพี่น้อง
โอ้โห
อือหือ
คือไงอยู่
อือหือ
อันนี้ปลาหมึก สั่งโดยตรงจากไอ้นี่เนาะครับเนาะ จากทะเล
ดีนะ ได้ตรงปกมาเนี่ย ไม่ตรงปกก็แย่นะ
ตรง เราก็สั่งปลาหมึกกลายเป็นปลาทูไม่ได้หรอก
อือหือ
ครับพี่น้อง
มันคำใหญ่โพดไหม
เออ พอกินให้
ฉีกไง ได้ละ โอเค เห็นไหม ไม่ต้องช่วยฉีก แค่จับมือก็ออกแล้วเห็นไหม เออ มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งไง เข้าใจไหม
มึงนี่มาซอยตลอดเนาะ
เอ้า ผม
มึงยัดไป มึงยัดไป
ผมหวังดีนะ อื้อหือ
เอ๊ะ หมอนี่กินได้อยู่แต่ไอ้ มับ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  แล้วมาหลอกด่ากูอีก
โอ้ รู้แล้วเนี่ย
บ้า
ผมเล็งไว้แล้วใช่ไหม
โอ้ แซ่บครับพี่น้อง อ๋อ นะครับ
อืม อ๋อ อื้อหือ
เราไปป้อนมันเห็นหยัง
พ่อกินบ่คะ หรือป้อน
บ่
นั่น
พ่อกินเองได้ มันก็มีมือให้มันหยิบกินเอา ไปป้อนมันเห็นหยัง
อือหือ ผม
นิ้วดิ นิ้วยัดเข้าไป นิ้ว เออ อู้ ย่อยเลยมึง มึงได้ย่อยใส่ถาดไหม
อืม
โอ้โห กูก็อิ่มแล้วทีนี้ น้ำลายมึงย่อยปุ๊บเลยเมื่อกี้ กูรู้ กูเห็น กูแนมทันอยู่ เออ นั่น
หายย้อยแล้ว
โอ้ น้ำลายมันย่อย
โอ้ย
มันย่อยใส่ถาดหรือเปล่าวะ
ไม่ลง ลงนี่ เห็นอยู่
โอ้ย อิ่มแล้วนะครับ พี่น้องครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเนาะครับเนาะ ถ้าวาจาใดที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ มึงหันมันย่อยอีหลีครับผม เลยผมบ่กล้าต่อเนาะครับเนาะ
เว้ย ย้อยตรงนี้แหม ปักปั๊ม ปักปั๊มตลอดเลย
มื้อนี้ก็คางยาวๆ มันย้อยลงปุ๊บกูเห็นอยู่ โอ้ เหนื่อยๆ นะ มันเหนื่อยด้วยนะ มันทั้งน้อยทั้งเหนื่อยอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละธรรมดาแหละ เลือกขอและสามเลือกสามทาง
พอเถอะ ปิดคลิป
โอ้
โอเค
ปิดคลิป
ครับผม สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย